สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JingJoe Construction นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสดูคลิปเก่าๆของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าเรานะครับพาไปดูงานก่อสร้างหรือเยี่ยมชมโครงการที่เป็นงานสะพานนะครับ หรือว่าทางยกระดับนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานที่ เชื่อมโยงโครงข่ายในการคมนาคมขนส่ง และก็ช่วยในการรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศชาตินะครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆ ไปดูองค์ประกอบโครงสร้างของทางยกระดับหรือตัวสะพานนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆมีความเข้าใจในตัวของโครงสร้างสะพาน หรือว่าทางยกระดับมากขึ้นนะครับ ไปติดตามชมคลิปนี้กันนะครับ สะพานก็คือสิ่งปลูกสร้างที่เราสร้างขึ้นมาสำหรับข้ามสิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำถนน ทางรถไฟ ภูเขาเป็นต้น ก็เพื่อประโยชน์ในการเดินทางสัญจร ซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มีความสำคัญในการเชื่อมโยงระบบเครือข่ายคมนาคมให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญในการรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าตัวสะพานหรือทางยกระดับนั้นมีองค์ประกอบโครงสร้างสำคัญอะไรบ้าง เพื่อให้ทุกคนมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักชนิดและรูปแบบของสะพานกันก่อนนะครับ ซึ่งอาจแยกประเภทได้ตามลักษณะการใช้งาน ประเภทของวัสดุที่ใช้ และลักษณะของโครงสร้างดังนี้ครับ หากแบ่งตามลักษณะการใช้งาน ก็สามารถแบ่งสะพานออกเป็นสองข้อง่ายๆ ก็คือ หนึ่ง สะพานข้ามน้ำใช้เป็นอาคารระบายน้ำก่อสร้างเพื่อข้ามแม่น้ำห้วยหนองคลองบึง สอง ก็คือสะพานบก หรือสะพานต่างระดับ ก่อสร้างเพื่อข้ามถนน ทางแยก ทางรถไฟ เพื่ออำนวยความสะดวกในการจราจร หากแบ่งสะพานตามชนิดของวัสดุที่ใช้ก่อสร้าง เราก็สามารถแบ่งสะพานเป็นสี่ข้อด้วยกันก็คือ หนึ่ง สะพานไม้ เป็นสะพานที่มีความยาวไม่มาก มีอายุการใช้งานที่สั้น และรับน้ำหนักได้จำกัด สอง สะพานเหล็ก เป็นสะพานที่สามารถก่อสร้างรวดเร็ว และรื้อถอนได้ง่าย เนื่องจากสามารถทำเป็นโครงสร้างสำเร็จ แล้วนำมาประกอบที่ไซต์งานก่อสร้างได้ สาม สะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นสะพานที่นิยมใช้ก่อสร้างมากที่สุด มีทั้งคอนกรีตเสริมเหล็ก และคอนกรีตอัดแรง เป็นสะพานที่มีความคงทน และอายุการใช้งานนาน การบำรุงรักษาน้อย สี่ สะพานแบบผสม เป็นสะพานที่ใช้วัสดุในการก่อสร้างผสมกัน เช่น อาจจะใช้ตอม่อเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก พื้นเป็นไม้ หรือตอม่อเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก พื้นเป็นเหล็กเป็นต้น นอกจากนั้นเรายังสามารถแบ่งสะพานตามลักษณะของโครงสร้างได้เป็นเจ็ดแบบด้วยกัน ซึ่งการกำหนดรูปแบบของสะพานนั้นก็จะคำนึงถึงความกว้างของถนน หรือแม่น้ำหรือทางแยก และปริมาณการจราจร หนึ่ง สะพานแบบแผ่นพื้นหล่อในที่ หรือ Slab Type สะพานนี้ออกแบบให้แผ่นพื้นทำหน้าที่รับน้ำหนัก แล้วถ่ายลงสู่ตอม่อโดยตรง เหมาะสำหรับสะพานที่มีความยาวไม่เกิน สิบ เมตร สอง สะพานแบบคานหรือ beam bridge สะพานนี้ออกแบบมาให้พื้นสะพานนั้นถ่ายน้ำหนักลงสู่คานก่อน จากนั้นคานก็จะถ่ายน้ำหนักลงสู่ตอม่ออีกที เหมาะสำหรับสะพานที่มีช่วงความยาว สิบถึงห้าสิบ เมตร สาม สะพานคอนกรีตหล่อสำเร็จรูปเป็นท่อน หรือ Precast Cement Block Girder เป็นสะพานที่จะหล่อคอนกรีตสำเร็จรูปเป็นท่อนๆจากโรงงาน แล้วนำมาติดตั้งชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน โดยใช้ launching truss และใช้ลวดอัดแรง เหมาะสำหรับสะพานที่มีความยาวช่วงเท่าๆกัน และมีปริมาณคานจำนวนมาก สี่ สะพานแบบโค้งหรือ Arch Bridge เหมาะสำหรับสะพานที่ต้องการความยาวช่วงมากๆ และให้มีตอม่อสะพานน้อยที่สุด ห้า สะพานแบบโครงถักหรือ Truss Bridge เป็นสะพานซึ่งประกอบด้วยชิ้นส่วนจำนวนมากมาประกอบกัน ปัจจุบันนะครับนิยมใช้กับสะพานลอยและสะพานทางเบี่ยงชั่วคราว หก สะพานแบบแขวนหรือ Suspension Bridge นะครับ เป็นสะพานที่อาศัยสายเคเบิลรับน้ำหนัก โดยสะพานจะถ่ายน้ำหนักให้กับสายเคเบิลในแนวดิ่ง ต่อจากนั้นก็จะถ่ายแรงไปยังสายเคเบิลหลัก และลงที่เสาตอม่อ เหมาะสำหรับสะพานที่มีความยาวช่วงมากเป็นพิเศษ ตัวอย่างก็เช่นสะพานโกลเด้นเกตนะครับ และแบบสุดท้ายแบบที่ เจ็ด ก็คือสะพานแบบขึงหรือ Cable Stay Bridge นะครับ เป็นสะพานที่อาศัยสายเคเบิลรับน้ำหนักเช่นเดียวกัน โดยสะพานจะถ่ายน้ำหนักให้กับสายเคเบิลในแนวเอียง ต่อจากนั้นจะถ่ายแรงไปยังเสาตอม่อโดยตรง ตัวอย่างก็เช่นสะพานพระรามเก้าและสะพานกาญจนาภิเษกครับ เมื่อเราทำความรู้จักกับชนิดและรูปแบบของสะพานเบื้องต้นแล้ว ต่อมาเราจะมาดูเรื่ององค์ประกอบของสะพานกันนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปองค์ประกอบของสะพานหรือทางยกระดับนั้น จะแบ่งองค์ประกอบของโครงสร้างเป็นสองส่วนใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง โครงสร้างส่วนล่างหรือ Substructure และ สอง โครงสร้างส่วนบนหรือ Superstructure นะครับ ครับ เรามาเริ่มกันที่โครงสร้างสะพานส่วนล่างหรือ Substructure กันก่อน โครงสร้างส่วนล่างของสะพานนี้จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆ ที่อยู่ต่ำกว่าแผ่นรองรับคานหรือ bearing pad ลงไป จุดประสงค์ก็เพื่อมีหน้าที่รองรับการถ่ายน้ำหนักจากโครงสร้างส่วนบนของสะพานให้ลงสู่ฐานราก โดยโครงสร้างส่วนล่างก็จะประกอบไปด้วย ฐานรากหรือ Foundation เช่น ฐานรากที่ใช้เสาเข็ม หรือฐานรากที่เป็นฐานแผ่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่และข้อกำหนดในการออกแบบนะครับ โครงสร้างส่วนล่างที่ต่อจากฐานรากก็คือเสาตอม่อหรือ pier นะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่จะถ่ายน้ำหนักลงสู่ฐานราก โดยมีหลายรูปแบบด้วยกัน เช่น โครงสร้างที่เป็นเสาเดี่ยวหรือ Single Column หรือจะเป็นโครงสร้างที่มีเสาตอม่อสองต้นแบบ Portal Frame เป็นต้นนะครับ โครงสร้างส่วนล่างที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคานรัดหัวเสา คานขวาง หรือ cross beam นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ถ่ายน้ำหนักจากโครงสร้างส่วนบนของสะพานให้ลงสู่เสาตอม่อและลงสู่ฐานรากต่อไป เราก็มาถึงองค์ประกอบหลักของสะพาน ซึ่งเป็นโครงสร้างสะพานส่วนบนหรือ Superstructure นะครับ โดยโครงสร้างส่วนบนของสะพานจะเป็นชิ้นส่วนที่อยู่เหนือแผ่นรองรับคานหรือ bearing pad ขึ้นไป ซึ่งโครงสร้างส่วนบนจะทำหน้าที่บรรทุกน้ำหนักที่ถ่ายเทมาจากแผ่นพื้นสะพานลงไปสู่โครงสร้างส่วนล่าง ชิ้นส่วนโครงสร้างส่วนบนที่สำคัญก็จะประกอบไปด้วย แผ่นยางรองพื้นหรือคานสะพานหรือ bearing pad ซึ่งจะเป็นตัวเชื่อมทำหน้าที่ถ่ายแรงและดูดซับแรงกระแทกระหว่างจุดสัมผัสของคานสะพานกับที่รองรับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นโครงสร้างคานรับพื้น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบ เช่น ออกแบบเป็นระบบคานสำเร็จรูปตัว I หรือ I girder เป็นคานสำเร็จรูประบบกล่อง หรือ Precast Segmental Box Girder หรือว่าจะเป็นระบบหล่อในที่เป็นต้น ต่อจากนั้นจะเป็นโครงสร้างพื้นสะพานหรือ Deck Slab ซึ่งเป็นโครงสร้างที่รับน้ำหนักการจราจรโดยตรง ก่อนจะถ่ายน้ำหนักบรรทุกลงสู่โครงสร้างชั้นล่าง โดยทั่วไปพื้นสะพานก็จะมีอยู่ สอง แบบด้วยกัน คือแบบคอนกรีตเสริมเหล็กหล่อในที่ และแบบแผ่นพื้นสำเร็จรูป นอกจากนั้นโครงสร้างส่วนบนอาจจะประกอบไปด้วยทางเท้าและราวสะพาน เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางตามวัตถุประสงค์ของแต่ละโครงการนะครับ นอกจากโครงสร้างส่วนล่าง Substructure และโครงสร้างส่วนบน Superstructure ที่กล่าวมาแล้ว องค์ประกอบอื่นๆของสะพานก็อาจจะมี เช่น โครงสร้างปรับการทรุดตัวบริเวณถนนเชิงลานสะพาน หรือ Bearing Unit หรือว่าจะเป็นพื้นคอนกรีตเชิงลานคอสะพาน หรือ Approach Slab นะครับครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม JingJoe Construction นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ